มีการเสนอขายมาแล้วที่ 35,000 บาท สิ่งที่เราเช็คนะฮะเราก็เลยเนี่ยลองมาดูกันผิวรอบแรก เปิดผิว เปิดผิว เปิดผิวก็ยังนิ่งอยู่ เพื่อนๆมาวัดไปกับผมด้วยกันอะไรกัน เจอแล้วครับ เราเอาฝาหลังออกได้แล้ว 750 18K เนี่ยยังตัวเรือนยังเดินอยู่เลยนะครับเนี่ยอ่ะ 20.5 ที่เห็นปิวๆเมื่อกี้ยาง มันจะมียาง O-ring ซีล พอยางโดนไฟแล้วยางจะปลิวออกไป เห็นสีแบบนี้อุ่นใจยังไง 18K แน่นอนอ่ะ ขอให้เกิน 35,000 เยอะๆนะ เพราะว่ากันหน้าแตก 74.5 อยู่ที่ 20 กว่ากรัมใช่ไหมมันก็จะมีไอยาง O-ring สีดำที่มันไหม้ไฟ มันอาจจะลดลงเล็กน้อย เหลือเท่าไหร่ ก็ยัง 20 อยู่ 20.54 กรัม ราคาทองอยู่ที่ 56,950 ครับ 56,950 น้ำหนัก 20.54 กรัม เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ 74.5 56,950 ครับผม คูณด้วย 656 ที่เป็นตัวแปลงนะ แล้วก็คูณด้วย 74.5% กรัมละ 2,783 ขอให้เกิน 2,783 ครับ คูณด้วยน้ำหนักที่ 20.54 กรัม 57,162
จากเท่าไหร่นะ
35,000 ได้มาอีกนิดนึง ตอนแรกบอกลูกค้าทำเป็นเล่นน่ะ เกือบแสน อันนี้ แม่ปากไวไปขอโทษที
ก็เกือบแสนต้องสองเรือน
ขอสองเรือนนะ
สองเรือนมี
โอเค เรือนนี้รอดครับ 57,167 ไม่ใช่ทุกเรือนที่จะวินแบบนี้นะ ถ้าใครมีนาฬิกาคลาสสิกนะ ผมอยากให้ไปลองตีราคาก่อน ขออนุญาตองค์การนาฬิกาโลกไปอีกหนึ่งเรือนแล้วนะครับ มีค้ำคออยู่ 2 เรือนที่ถูกเสนอราคามาแล้วนะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหน แต่เราก็มีความหวังว่าน่าจะได้เยอะกว่าการที่ขายเป็นเรือนก็เยอะขึ้นมาอีกนิดนึง ราคาวันนี้จบไปที่นะฮะ ทั้งเอา 2 เรือนที่เขาประเมินก่อนดีกว่า 57,162 นะฮะ เรือนหนึ่งที่เขาประเมินไว้ 35,000 อีกเรือนหนึ่งที่ประเมินไว้ 50,000 ออกมาที่ 69,123 69,123 เบ็ดเสร็จแล้ว 2 เรือนนะฮะ ที่ประเมินไปที่ 85,000 บาทใช่ไหม ตอนนี้ราคาหลอมมาแล้วนะฮะ 126,285 126,000 ก็ได้บวกมาอีกนิดนึงแล้วกัน ผมไม่การันตีนะว่าทุกเคสจะได้แบบนี้หรือเปล่า แต่เป็นทางเลือกแล้วกันนะ มันก็ได้ลุ้นไปเป็นเคสเคสอ่ะเนี่ย3เรือนเป็นก้อนแบบนี้แล้ว เรียบร้อย
อันนี้มี 14K เรือนหนึ่งด้วย
มี 14K อันนี้ชัดเจน อันนี้ไม่คิด
โอเค